วันที่ 28 เมษายน 2566 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดสอบปากคำให้การจำเลยคดีเว็บพนันออนไลน์มาเก๊า888 ที่พนักงานอัยการสำนักงานพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้องนายอดิศักดิ์นวลละออง นางสาวพัชรพรแซ่ตั้น นางสาวนันทวันโรจน์สุวรรณชัย นางสาวหัทยาลองสิริคง นางสาวแววเทียนไทยสงคราม นายวรุษกาญจนประภากูล นายธนิตพงศ์สุรีโชติพิรม นายณัฐพงษ์รชินลา และนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวร หรือเบนซ์เดม่อน พี่ชายคนโตพี่น้องตระกูลบอ จำเลยที่ 1-9 ตามลำดับ ในฐานความผิดร่วมกันทำให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันออนไลน์ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน และสมคบกันโดยการตกลงกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มีการสมคบกันและร่วมกันฟอกเงิน โดยในช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้เบิกตัวนายชัยวัฒน์หรือเบนซ์เดม่อนกับพวกมาสอบคำให้การ โดยจำเลยทั้งหมดแถลงให้การปฏิเสธและพร้อมสู้คดีศาลจึงนัดพร้อมคู่ความเพื่อตรวจพยานหลักฐานวันที่ 26 มิถุนายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาสำหรับคดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ 4 มีความเห็นสั่งฟ้องนายเบนซ์เดม่อนกับพวกอีก 21 คน โดยสามารถจับกุมตัวเบนซ์กับเพื่อนมายื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลรวม 9 คน ส่วนผู้ต้องหาอีก 11 คนยังคงหลบหนี รวมถึงน้องชายของเบนซ์ด้วย